นาโอมีและรูธ ครั้งหนึ่งในสมัยที่ผู้วินิจฉัยครอบครองอิสราเอลอยู่นั้น ได้เกิดการกันดารอาหารขึ้น ประชาชนชาวเผ่ายูดาห์ต้องอดอยาก ชายคนหนึ่งชื่อเอลีเมเลก จึงพาภรรยาและลูกสองคนย้ายไปหาอาหารที่ประเทศโมอับ แต่ไม่นานเอลีเมเลกก็เสียชีวิตลง ทิ้งภรรยาม่ายไว้กับลูกชายสองคน คือมาโลนและคีลิโอน เมื่อเด็กหนุ่มทั้งสองโตขึ้น เขาแต่งงานกับหญิงชาวโมอับชื่อโอปาและรูธ แต่ช่างน่าเศร้าจริงๆ ลูกชายทั้งสองคนนี้ก็เสียชีวิตลงอีก ทิ้งให้นางนาโอมีอยู่กับลูกสะใภ้ โดยไม่มีลูกชายหรือสามีมาคอยดูแลเลย ครั้นนางนาโอมีได้ข่าวว่าการกันดารอาหารในยูดาห์สิ้นสุดลงแล้ว ก็ตัดสินใจพาลูกสะใภ้กลับไปบ้าน แต่ในระหว่างทางนางเปลี่ยนใจ ไม่อยากพาลูกสะใภ้ทั้งสองไปด้วย จึงพยายามจะส่งทั้งสองกลับไปโมอับ โอปายอมกลับไป แต่นางรูธยืนยันว่าจะไปกับแม่สามี แม่อย่าไล่ฉันกลับไปเลยนะ ฉันอยากอยู่กับแม่และก็อยู่กับคนของแม่ ฉันอยากจะนมัสการพระเจ้าของแม่ด้วย นางนาโอมีจึงยอมให้นางรูธตามมาด้วย ทั้งสองเดินทางต่อไปยังเมืองเบธเลเฮม บ้านเกิดของนางนาโอมี พวกผู้หญิงในหมู่บ้านเห็นนาโอมีกลับมา ก็ถามว่า นั่นนาโอมีใช่ไหม อย่าเรียกฉันอย่างนั้นเลย นางนาโอมีตอบ ชื่อนั้นแปลว่าชื่นชมยินดี แต่ชีวิตฉันไม่น่าชื่นชมยินดีเลย ฉันควรจะเปลี่ยนชื่อเป็นมาลา ซึ่งแปลว่าขมขื่นซะดีกว่า ชีวิตฉันช่างขมขื่นจริงๆ ฉันเดินทางไปโมอับพร้อมกับสามีและลูกๆ แต่ดูสิ ฉันต้องกลับมาโดยไม่มีพวกเขาเลยสักคนเดียว พระเจ้าทรงทอดทิ้งฉันแล้ว